เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ประชาสัมพันธ์ภาษีป้าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาษีป้าย ผู้เสียภาษี เจ้าของหรือผู้ครอบครองป้าย ยื่นแบบแสดงรายการ ภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระยะเวลาในการชำระภาษี ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งประเมิน ไม่ยื่นแบบตามเวลาที่กำหนด เงินเพิ่มร้อยละสิบของภาษีป้าย ไม่ชำระภายในเวลาที่กำหนด เงินเพิ่มร้อยละสองต่อเดือนของภาษีป้าย กรณีติดตั้งป้ายใหม่ ให้ยื่นแบบและชำระภาษี ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ติดตั้ง อัตราภาษีป้าย บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ประเภทที่ หนึ่ง อักษรไทยล้วน ภายในวงเล็บกอ ข้อความเคลื่อนที่เปลี่ยนได้ สิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ภายในวงเล็บขอ ข้อความไม่เคลื่อนที่เปลี่ยนไม่ได้ ห้า บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ประเภทที่ สอง อักษรไทยปนกับต่างประเทศ ภาพ เครื่องหมายอื่น ภายในวงเล็บกอ ข้อความเคลื่อนที่เปลี่ยนได้ ห้าสิบสอง บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ภายในวงเล็บขอ ข้อความไม่เคลื่อนที่เปลี่ยนไม่ได้ ยี่สิบหก บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ประเภทที่ สาม ไม่มีอักษรไทย อักษรไทยอยู่ใต้ ต่ำกว่าต่างประเทศ ภายในวงเล็บกอ ข้อความเคลื่อนที่เปลี่ยนได้ ห้าสิบสอง บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร ภายในวงเล็บขอ ข้อความไม่เคลื่อนที่เปลี่ยนไม่ได้ ห้าสิบ บาทต่อ ห้าร้อย ตารางเซนติเมตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ฝ่ายพัฒนารายได้ สำนักคลัง เทศบาลนครนครศรีธรรมราช โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ต่อ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หรือเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม สาม